สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีมังงะเรื่องใหม่เพิ่งจะออกใหม่สดๆร้อนๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูด้วยกันค่ะเพิ่งจะมีแค่ตอนที่หนึ่งเองนะคะมีชื่อเรื่องว่าข้ามภพและเป็นผู้ชายของฮ่องเต้เป็นแนวยาโอโรแมนติกจีนโบราณข้ามภพตลกด้วยค่ะสนุกมากแค่ตอนเดียวก็สนุกแล้วค่ะอยากรู้แล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง งานแฟนมีตติ้งฉลองเข้าวงการครบรอบห้าปี ประธานเฉินคงไม่รู้ว่าบรรยากาศด้านนอกอบอุ่นแค่ไหน มีแฟนคลับหลายคนมารอตั้งแต่เช้า รบกวนซื้อชานมไปแจกหน่อยนะครับ มีแต่สาวๆทั้งนั้นคงเหนื่อยกันแย่ เยอะเยอะมากนะครับ จะให้ซื้อให้ทุกคนเลยเหรอครับ พระเอกของเราในวันนี้คือนักฆ่าผู้ฆ่าคนด้วยเสียงสตรีมเมอร์ผู้มีเสียงแห่งเทพบุตร เหมือนตำราเรียนเฉินอี้ ขอบคุณทุกคนที่ชอบผมนะครับ ผมชื่อเฉินอี้ เพื่อให้ทุกคนโฟกัสที่เสียงของผม ผมจึงสวมหน้ากาก ห้าปีมาแล้วที่พวกคุณคอยสนับสนุนผม มันทำให้ผมรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องถอดหน้ากากแล้ว อ้า เฉินอี้ ฉันรักคุณ ละหล่อเกินไปแล้ว ไม่คิดเลยว่าคุณจะหล่อขนาดนี้สมกับเป็นสตรีมเมอร์ชายที่ได้รับความยอดนิยมสูงสุดจากแฟนคลับชายติดต่อกันเป็นเวลาสามปี แฟนคลับชายเหรอครับ เฉินอี้ฉันรักคุณ ใครน่ะ อยู่กับเดียนตลอดไปนะคะ ฮี อะไรกัน แฟนคลับของเราส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้หญิงหรอกเหรอ เราเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชาย รีบเรียกรถพยาบาลเร็วเข้า นักฆ่า ล้มหมดสติไปเองงั้นสิ ซุ่มซ่ามเช่นนี้ หรือจะเป็นแค่ ฮาวาฮังจริงๆ เราได้รับการช่วยเหลือแล้วเหรอ เกือบตายเพราะแฟนคลับชายกระโจนเข้ามาสารภาพรัก เราพยายามรักษาภาพลักษณ์ประธานจอมเผด็จการมาตั้งหลายปี ขอตายดีกว่า นายเป็นใคร เดี๋ยวนะ ไม่ต้องใกล้ฉันขนาดนั้น นายเป็นผู้ดูแลที่พวกเขาจ้างมาเหรอ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการนายออกไปก่อน ไม่ต้องให้ฮวางฮังอย่างเจ้ามาสั่งองค์จู้เชียวอย่างข้าหรอก ฮะ นี่นายเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันเหรอ นายรู้หรือเปล่าว่าจะมีคนมาเยี่ยมฉันเยอะขนาดไหน แบบนี้จะไปเจอใครได้ เดี๋ยวนะ องค์จู้เชียว อย่าบอกนะว่านายชื่อไปลี่ซี บังอาจใครอนุญาตให้เจ้า เรียกพระนามของข้าเช่นนั้น เอ้ย เปลี่ชีจะจะเข้าพ่อไว้ร้ายนะนาย ใครคือผู้นำจงอันแดง คนนั้นนะเหรอ นี่เราเข้ามาในหนังสือเหรอ งั้นหรือว่า เราคือฮาวาฮังผู้มี มือเยียวยาเรียวยาว สวมชุดสีแดง ที่ได้รับการแต่งตั้งจากแคว้นลั่วฉางให้เป็นฮาวาฮัง และมอบให้เป็นสัตว์เลี้ยงแก่ องค์จู้เชียวแห่งราชวงศ์ไปลี่ ชายรูปงามที่สุดของชายแดนตะวันตก เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นคน ชมว่าตัวเองเช่นนี้ แผนหลอกล่อโดยการใช้ความงามให้ กับข้าใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกนะ ฮึฮึ ตอนนี้ไม่ได้กังวลว่าภาพลักษณ์จะหลุดลอยแล้ว ดีจังเลย ฮึ บอกมา องค์อี้ส่งเจ้ามาทำอะไร ให้ตายเถอะ ดีตรงไหนเนี่ย ต้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงให้กับวายร้ายในนิยาย หลังจากผ่านคืนนี้เราจะ ทำไมเส้น ทางของลูกผู้ชายถึงได้มีการพัฒนาการแบบนี้ อ่ะ ข้ากำลังถามเจ้าอยู่ ภารกิจที่องค์อี้มอบให้เจ้าคืออะไร ฉันจะไปรู้ได้ยังไง แย่ละ เหมือนในหนังสือจะมีบอกไว้ ตอนนี้เราคือกบฏที่ถูกส่งตัวมาเป็นสายลับจากแคว้นลั่วฉาง ถ้าไปลี่ ถ้าไปลี่ซีจับได้ เราคงต้องสารภาพ ที่นี่ แต่ถ้าไม่บอกไปก็ อย่าเสแสร้งทำเป็นโง่ ถ้าไม่พูดก็ตายซะ จริงสิ วิชาดาบปลิดชีพ วิชาดาบ บราซิลเลียน ยิวยิตสูถ้าโจมตีจากระยะห่างแค่นี้แล้วก็ ทำไมถึงไม่มีแรงเลย เจ้าต่อสู้เป็นจริงๆสินะ เฮ้ย ลืมไปเลยว่านี่คือร่างของฮาวาฮัง ตต่อสู้เป็นอะไรกัน ข้าเป็นแค่ฮาวาฮังจริงๆ อ๋องอี้อะไรนั่น ส่งข้ามาให้ปฏิบัติหน้าที่บนเตียงเท่านั้น เฮ้อ ในหนังสือเขียนไว้อย่างนี้นะ เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อหรือ ถ้าไม่พูดความจริง ข้าจะตัดมือเจ้าซะ